อ๋อนี่มากันแล้ว
คันอีกคันไปไหน
มาไปไหนแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปยัง
ยัง เย่ ถ้ากดอีกทีหยุด
กดทีอ่ะ รอ
รอ
รถคันหลังมายังมาแล้วมาแล้ว
ยังยังยัง
นี่เราทริปอย่างทริปดอยปุย
แล้วมันแล้วมันแล้ว
มีใครถ่ายเลยอ่ะสองคนวันนี้มาสองคน
ต้องถ่ายอย่างนี้ไหม
โอเคโอเคไปแล้วเร็วเร็วเร็ว เมาลีลา
โอ้อีกคนนะครับ
ไงนะ
อีกคนตามมา
แต่ต้องขวาใช่ไหม แต่ทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ใช่ไหม
ตามมาแล้วครับอันนี้เราไปสอง
โอ้ ว่า
นะคะจีจ
อะไรยัง
ี
โน่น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 หมอก
หน้าหมอกโอ้สวยสวยสวย
หยุดก่อนหยุดก่อนแล้วก็ไปถ่ายด้วยนะ ในเขต อากาศหนาวครับ โอ้ตอนนี้ประมาณกี่โมงตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้
ตอนนี้สักเที่ยง
มา
โอ้หมอกยังเพียบ
โอ้หมอกเพียบ มากลัวไม่หนาวนะครับ ตอนนี้หนาวมากเลยครับ
หนาวไม่กลัวครับกลัวฝนอย่างเดียวครับ
<laughs>
ได้อยู่อ่ะ
ได้อยู่ครับ
โอ้ สุดยอด
โอ้ สวยสวยสวย บรรยากาศ โอ้โห เก็บทุกเม็ดครับ ไปครับ โอ้ ครับ โอ้โหเย็นซะ โอ้โหเบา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 รถสวนถนนแคบครับ อึบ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  เลี้ยวแล้วครับเลี้ยวเลี้ยว โอเค แต่เรากำลังเข้าเขตหนาวนะครับ โอ้โห ออกครับโอ้ยสวยสวยสวย เรีย
ตามกันไป
ตามกันไปตามกันไป
ถ่ายวิดีโอยัง ไปครับ
โอ้มาเลยครับมาเลยครับมาแล้ว
หน้าเพิ่งดับไฟนะ มันก่อไว้
โอเค โอ้ หนาวเลย สุดยอด สวยครับ ไม่ได้นะครับนั่งหันหลังเอา ต้องนำ
ตอนนี้
ไม่เลย ไม่ลบตัวเอง ไอ
อ่ะเธอลงถ่ายเอา เขาขึ้นมา
นี่ ขาฉัน ขึ้นมากันแล้วนะครับ ว้าย <laughs>
โค้งมา
หล่น โหอีกคันไหนครับกำลังขึ้น
นั่น เลย
ฮะ หล่นเนี่ย
ไปโอ้
สุดล่ะ
ยังไม่พอก็ขึ้นไปอีก
อันนี้วิดีโอครับ
ครับวิดีโอ
อ๋อ เรามาถึง
เล่า
เหล้าอ๋อจะกินเหล้าแล้วเหรอครับ
ด่วน
บัตรเดียวนี่
อันนี้ใช่เหรอมือสั่นเลยหนาวอยากเล่า
อยากว่า
โอ้สัมภาระเราเยอะมาก
อัดวิดีโออ่ะ
ใช่นี่วิวครับ
สามไม่แล้วไหน
ครับผม
ฮะ
ไม่ครับเหม็นไหมครับ
เหม็นไหมเหรอครับ
สามไม่
โอ้
อากาศขนาดนี้ยังเหม็นไหม
นี่ไงควันขึ้นเนี่ยกันเนี่ยไง
ครับ ครับ
เขาว่าควันอย่างมันน่าก็กันเนี่ย
กันเนี่ยครับ
โอ้ตอนนี้กี่โมงครับเนี่ยอากาศโอ้โห
เวลา
เที่ยง40
12:46 น.ครับ
42:46โอ้อากาศครับ ได้ฟิลมากเลย
ชมวิวครับชมวิวกันครับ
ชมวิว
เออข้างล่างอย่างไรอ่ะที่ไหนเนี่ย
เอาไฟเอาน้ำดับไฟไหม
เพื่อนเผาให้อ่ะ
เรา
ชมวิวครับ
โอ้ไม่ได้หวีเลยอ่ะ
ฮะ
ถอน
โอ้นั่นเนี่ย
โอ้ อันนี้เพื่อนเผาให้ไง ไม่หันสักอย่าง อันนี้
แมวลงดอยมา
<laughs>
ว่าอยู่ซอสีส้ม
ไปภูเขาอะ อันนี้หัวขาวหรือว่าหมอกมันเต็ม
ไม่เย็นเนาะ
หมอกมันเกาะหัว
อ๋อหมอกเกาะหัว
มันฮ้องแม่คะนิ้ง
อ๋อไม่นี่เกาะหัว อันนี้
เนาะแต่ไม่เย็น
มัน
ใครดังไฟ
แล้วแพ็คของแพ็คของ
จอด
โอ้ไอหมูเอ้ยไปไหนล่ะไอ้นุ่มไปไหนล่ะ
ปุ่นสันญี่ปุ่น
สั่นอยู่
เธออย่าทำให้หน้าฉันบวมนะ
โอ้มันบวมอยู่แล้วปกติมันก็บอกจะ
สุด
สุดๆฟินฟินฟิน
ๆถ้าเจอฝนแถบนี้เรียบร้อยเลย
หนาวหนาวหนาว
เหล้าอ่ะโอ้ย
แล้วอ่ะเตในกระเป๋าแล้วเหรอ สั่น
นี่เชิญชมวิวได้เลยนะครับ
อันนี้หมอกอย่างเดียวอะไม่เห็นข้างล่างเลยอ่ะ
วิวที่สวยงาม
วิวสวยงามเนี่ย
ปกติข้างล่างนี่เป็นบ้านเมี้ยวดอยปุยนะครับ
แล้วมา
แต่ตอนนี้
โดนเผาหมดละ
เห็นเลย
โดนเผาหมดละมีสักอย่าง
ผมโดนบังเพลิงด้วยเนี่ยควัน
อันนี้ลากผมตายแล้วมั้งโดนความเย็นนะ
ครับ อันนี้ผมมาขึ้นแล้วครับ มันเย็นจัดครับ
อยู่น้ำ
น้ำสะเด็นเลยครับโอ้กับมองว่า
ตะกี้ยังเห็นรถอยู่เลยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นรถเลย การเดินทางของเรากันนี้ครับสี่คันรวด
ขึ้นมาได้อยู่
รถหนึ่งหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งโอเคแล้วอ่ะก็จะไปแล้วแหละ
กี้บไหวอ่ะ เทปล้างอ่ะเลยมันเปื้อน
ตอนนี้เราพักกันนะครับ พักเบรก5 นาที
แสงสมให้การสนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ อีกแล้วครับท่าน
โอ้กับแก้มเป็นลูกชิ้น โอ้
อันนั้นแก้เจ็บท้อง
อันนี้หิว หิวน้ำ
ยาธาตุน้ำแดง ปอกอ่ะแอมน่า
หิวน้ำใช่ไหมครับ
ตื่นเช้ามากินข้าวต้มนะครับปวดเจ็บท้องเลย
อืม
กินอะไรกินข้าวต้ม
กินข้าวต้มไม่ช่วย
จะได้กินทั้งเสือ
อ๋อมากินข้าวต้ม
ต้มแบบคืนไงแล้วก็เหลือคนถ้วยน้อยๆไงเราเลยกินกัน
อ๋อกูจะเจ้าจะกิน
อ๋อ ตอนนี้กำลังหิวกันค่ะ
อยู่มาก
หิวมาก
หิวมาก
หิวมากหิวจัด โอ้เดี๋ยวเรา
ที่นอน
ขึ้นมาได้แล้วลงมา
บ่ายโมง
ถ้าไปกรุงเทพผมขึ้นไปน้องแล้วนะ
ตอนนี้
เขาแล้วไปเนาะขึ้นไปอยู่ได้ลงมากับลุง
บ่ายโมง
เดี๋ยวเผื่อได้ไปแจมกับรุ่นใหญ่พี่
หงกับสิงเอ้ยหงกับแสงเจอกัน
อ๋อยาเขียวอ่ะ
อยากอยู่ใหญ่
หาต้องเหรอ
มีป้าปวดมาหั่นนะป้าปวดพารายามอง
พาราก็มี
แต่ไทยอ่ะยามอง
เออปะ
เอายาหมองเขาใส่ตองอะค่ะ
เปิ้นมีขาย
น้ำขาวอ่ะ
ถ้าน้ำขาวได้ไหม
พาราได้เหรอพารากินได้เหรอ
พาราก็มี
ลืมซื้อโค้ก
ชอบกินยานะ
โค้ก
สารตกค้าง
ลืมอ่ะ
สู้กันมา
มันน่าจะบำบัด
ไม่ชอบกินเนาะชอบสูบ
นี่มีเหรอ
โทรหาตั้มได้อยู่ก็
ภูมิร่างกาย
ฮะ
เอาโคก
โทรหาตั้มเมื่อตั้ม
ต้านทาน
ใช่ค่ะ
ซื้อโคขึ้นมาปะ
โคกกับน้ำแผ่นแพ็คนึงอ่ะ
เออ
แล้วบอกมันแล้วนะว่าเอาน้ำดื่มมาเลย
น้ำขมน้ำแข็งก็เอามาเผื่อเตอะเอาโคมาเท่าสองขวด
โคก
พอก่อน
ซื้อลูกจีนสดมา
ได้
เออเอาอย่างมาทอดเหรอลูกจีนเหรอ
ปิ้งอะกะ
จ้า
ปิ้งอะง่ายสุด
แน่นอนแล้วแต่
นี่แบบไหนวะ เยี่ยม แดดหาย
ครับผม
ตะกี้ยังเห็น
เอาอย่างก็เอาอย่างก็
ปืนอยู่เลย
วีโอนะคะ
กางเต็นท์ครับกางเต็นท์
กางเต็นท์กำลังมาถึงแล้วค่ะ
อันนี้เราได้ที่ติดกัน
ไม่รู้เมื่อกี้ทำไมมันเต็มมันว่ามันเต็ม
หรือว่าตะกี้เข้าใจผิดเองว่า เต็มว่า ที่จริงใช่ว่าเต็มง่ายๆ
กางเต็นท์ค่ะกางเต็นท์
ครับกางเต็นท์ครับ
กำลังเริ่ม
สามต้นใบสนหรือว่าดอกสนที่ติดนี่อยู่
กางเต็นท์ค่ะกางเต็นท์
เอ๊ะของเขาผูพื้นตัวนี้ ใช่ป่ะ ผ้ายางเขาแล้วก็มีผ้า
ตอนนี้กำลังเริ่มกางเต็นท์กันนะคะ
เดี๋ยวกางเสร็จแล้วค่อย
ขณะนี้เวลา
เวลากี่โมงเอ่ย
13:51 นาที
0 วินาที
บรรยากาศรอบข้างหนาวมาก
อันนั้นไม่ได้ลองกลางผืนใหญ่เนาะ หลังคา
ไม่ได้ใส่หลังคาอันนี้
นี่มันรุดขา
ผ้าปูนอนก็ขึ้นไปแหมล้อมก็ได้หรอ จ้า
นะ เสริม
โอ้ คนเดียวเต้นใหญ่จัง
นี่ไปเอาเต็นท์เหรอ
อีกา
ซื้อคนเดียวเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
ไอ้นี่มันเนอะ
นึกว่าซื้อเป็นของตัวเองแล้วอี
นี่เต็นท์ที่เล่าเนี่ย
ปีตายเขาแล้วเหรอ
นี่สัมภาระเขาครับ
อ่ะใส่รองเท้าก่อนเหรอ
ปิดกันเนาะ
ต้องมัดก่อนไหมขึ้นเลย เธอดึง เธอกำตรงกลาง หมอเขาว่าครับ
แน่ขึ้นแล้วครับ สวยเลย พี่โอครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเต็มเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอครับ
พร้อมนอน
ทำไมพร้อมนอน
เราไม่นอนนะคืนนี้
<laughs>
เราจะยุบ
เราจะยุ่ม
ยุบยุบยุบ
อันนี้เสร็จแล้วนะครับกางเต็นท์ ตอนนี้ยังไม่เสร็จอันนี้ยังไม่เสร็จ เหลือปักสมอ มืดฝน <laughs> วันนี้เราต้องลุ้นกันยาวๆครับลุ้นกันยาวๆ
ดูแล้วไฟมันไม่หลอกทำไม
หมดสภาพ
โน
เต็นท์หนึ่งหลังครับ
ตัดสินใจมาได้เอาหนึ่งอันหนึ่งอ่ะ
นะครับพลอย ตะแด200
200
มาเลย20,000กะ
อ๋อ 20,000
พอย 200ไหน
20,000
เอา
20,000ปลาย
ไม่ภาษาซาว่าอ่ะยุ่งมา กัดหลวงอ่ะ
ใส่ไปเพราะมันไม่มันไม่ใส่เลย ใส่ไปแล้วมัน
สหาครับ
เดียวมา
อันนี้แม่ครัวสะอาดที่นอน เดี๋ยว ดึงข้างนี้ก่อนใหญ่ข้างในข้างหนึ่งก่อนเดี๋ยวนะ หยุดก่อนนะ อาหารมื้อนี้เราคืออันนี้ครับพอละครับมื้อนี้
เลย ใช่เลย แช่แช่เหรอ
อ๋อ ไปยัง
ตู้มาม่า เอียงกันใช่กะ
เอียง
อ๋อคือต้องให้มัน
ต้องหาอะไรมา ปืนมัน โอ้เป็นวัน อะไร <laughs> เป็นวัน <laughs> วันเดียว 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะ
แกมไหวไหว
โอเค ต้ม
เอามาขวดเท่านั้นอ่ะ ขวดไหนเนี่ย
ไหนโอ้มาม่า มาม่าอีกแล้วครับท่าน วีโอมปั๊บหน้าผอมได้นะ
เย่เชรู อาร์เซนอลตอนนี้ตายวันนี้มีนาอาร์เซนอลนะเสมอ
ฉันเอาตะเกียบมานะเนี่ย
จะค้ำเนี่ย
เอาเนี่ย
จะค้ำคือมัน
เอาเนี่ยน้ำจิ้มสามรส
บอกจับเลย
5 โมงครับ5 โมงเย็น
หมูที่มันเป็นหมูก็มีเหรอที่มันแบบใจนั่นน่ะ
กินก็ได้ร้อนๆ
จีนมีกันเหรอ
จีน
กินมีอยู่กิโล4 โล
เดี๋ยวทำเอา
5 โล
5 โล
ย่างมะพร้าวเดียวจะย่างเหรอจะยำอะไรเหรอจะ
มีเดียมกะหรือก็เป็นปินๆให้เลยกัน
อะไรเมฆใช่ไหม
มันมีน้ำจิ้มมะขามค่ะ ชอบกินนี่เลย
เกี่ยวว่าแวบๆแน่บักขามเนี่ยครับ
มี
เออน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้ม
นี่ฮะว่านะกะ
จิ้มเจียวเนี่ยค่ะ
เอาครับนะจับพอดี
ครับโอ้ไปซื้อบ้านแมวอ่ะไก่ก็ครับ
ไม่ไกลแค่3 โลเอง
3 โลได้ไข่มาด้วย
ไข่มาด้วย
นี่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  ก็แห่ครบที่เพับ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 เนี่ย
ได้อะไรมากๆเลยนะเฮ้ย อันนี้ผัก
นี่ไง
ต้องนอน
โอ้มันหยุดต่อเนื่อง
ยกออกก่อน ตามหมดละยกออกก่อนไหม
5 โมงเย็น
เอาเต้าใส่
5 โมงเย็น นี่แหละไม่หมด
ได้มาดิลูกแม่งเหลือเการอมันต้อง
ต้องเอาถ่านออก
อยู่ตรงนี้อุ่นเหรอ
ทานออกมันได้เพราะว่าเดี๋ยวถ่านมันชื้น อ๋อพี่เต่า
ทำอะไรครับพี่
ต้องใส่เพิ่มด้วยซ้
ไหนครับ
หมู
หมู
ขึ้นชื่อว่าหมู
สุกะสุกะ
ทำอะไรก็อร่อย
สไลด์แบบบาง
น้ำจิ้มของเรา
ๆน้ำจิ้มแจ่วเอ้ยน้ำจิ้มมะขาม
มะขาม
ขาม
ถ้วยกาแฟ
เยี่ยม very good
ไม่ได้เกิด
สุกหน่อยขอแบบมีเดียมอ่ะมีเดียมแร
กำลังย่าง
อ่า
โอ้ได้อะ
ยังไม่ได้
ลองเนี่ย
อ๋อหาหินเหรอระวังปลากระเดิงอ่ะปลากระเดิงหายหมดนะ
หาย
หน้าซีดอ่ะโอ้หน้าซีดแต่ซีดป่ะ
พวกนี้มันซีดนะนี่เป็นดำ
อันนี้ก็ค้ำตัดกับเขียวดีแค่นั้น
ตัดก็เขียวเลย
ย่างกินครับไปเลย
ขยะนี่นะครับ
ขยะนู่น
ถุงขยะนี้ครับถุงขยะนี้ฮะทิ้งครับทิ้งทิ้งยังถ่ายอยู่อ่ะ
ไปล้างผักกันค่ะ
ไฟมันลูกเหมือนกันเนาะไม่โดนเกลือ
นี่ยังไม่กินกาแฟเลย
เย็นเต็นท์ครับเดี๋ยวเรากางเต็นท์วันนี้
มันไงมันไหม้
เอาไม่ไหม้นะไม่ไหม้อ่ะไม่ไหม้อ่ะ
ไม่ไหม้นะ
เอาไม่ไหม้
ไม่ไหม้อ่ะ
ไม่
เฮ้ย
ชิมไม่ลง
อารมณ์
ตอนใจเย็น
ได้ไหมคืนนี้กันไหม
เสร็จแล้วครับหนึ่งชิ้นไม่ไหม้ไม่ไหม้ไม่ไหม้อ่ะ
หอม